วันนี้เป็นวันครูแห่งชาติ ซึ่งเรียกว่า บ้านเมืองเรา ก็คงจะเริ่มมี สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม คือเห็นว่า ธรรมดาคนเรานั้น มีการเคารพ พ่อแม่ ผู้คนทั้งหลาย ก็มีวันพ่อแห่งชาติแห่งชาติ แต่ครูนั้น เป็นผู้ปฏิบัติวิชา ความรู้ให้แก่ศิษย์ทั้งหลาย ก็ถือเป็นผู้เป็นคน อย่างน้อยก็รองจากพ่อแม่ เรียกศิษย์ทุกคนนั้น ได้ดีขึ้นมา ก็เพราะคุณอาจารย์ ก็เพราะคุณแม่ ซึ่ง ความกตัญญูกตเวทีนั้น เป็นเครื่องหมายคนดี การที่เรามีการกตัญญูกตเวทีนั้น ก็เป็นแสดงถึงความดีของเรา อีกอย่างหนึ่ง เรื่องการ ที่มีการ บริการนั้น ในการทำพิธีเขาจะมี เป็นข้าวตอก ดอกมะเขือ ดอกเข็ม แล้วก็ยาแพรก สี่อย่างนี้ ทำพิธีบูชาโกตรวมก็จะมี แสดงให้ ผู้เป็นศิษย์รู้ว่า ครูแต่คนนั้น เหมือนข้าว ข้าวสาร เอามาเคี่ยว เอามา เคี่ยวให้ร้อนก็จะแตก ไม่ได้หุงแต่ว่าเคี่ยวให้ร้อนก็แตกเป็นข้าวตอก ครูแต่ละคนนั้น พอเป็นครูได้นั้น ถ้าความรู้ไม่เหนือลูกศิษย์แล้วเป็นครูไม่ได้ นั้นครูนี้ต้อง รับการอบรมสั่งสอน เที่ยวกรรมมา มากไม่น้อยไปเป็นเป็นครูเป็นอาจารย์ลูกศิษย์ ต้นดอกดอกมะเขือ เรื่องของ การเป็นครูนั้น ต้องรับทั้ง ผู้ปกครอง ต้องรับทั้งเด็ก ที่บางที เขาไม่ตรงใจ ก็จะมีการล้อเลียน ร้องฟ้องต่างๆ ดอกมะเขือเรียกว่า เป็นดอกที่ความหน้าลง เป็นครูก็เรียกว่าไม่โต้ตอบอะไรมาก ใช้ขันติธรรม อดทนเอา เมื่อไม่โต้ตอบแล้วเรื่องไงก็เป็นเรื่องเล็ก เรื่องหายไป อย่างนั้น ดอกเข็มก็จะเป็น มือเข็ม ที่กว่าจะเป็นเข็มได้นั้น เรื่องของเหล็ก ก็ต้องมีการ กรรมวิธี กว่าจะเป็นเข็มเล็กๆได้ ครูทุกคนนั้น ก็ต้องมีความแหลมคมในการที่จะสอนนักเรียน เพราะแต่ละคนนั้น ไม่ชั้นเดียวกันก็ตาม แต่ละเรียนแต่ละคนนั้น อาจมีความคิด ความเข้าใจต่างกัน ครูก็ต้องมีความแหลมคมที่จะ สั่งสอนเด็กให้เก่งยังไง ให้ดียังไง เรื่องร้าย อย่าแพลง เรียกว่าแพลงนี่เป็นญาติเรียกว่า ติดดิน คนเหยียบย่ำไป หญ้าแพรกก็ไม่ตาย นั้น ผู้คอยจากนั้น จะมีใคร นินทาว่าร้าย ว่าเก่า เมื่อ ทำตัวแยกแรกแล้ว ก็ทนการ ร้องว่าว่าเก่าได้ ท่านเรียกว่า ลูกศิษย์ ก็ มีการนึกในคนของครู เหมือนหญ้าแพรกเหมือน ดอกเข็มเหมือน ดอกมะเขือ เหมือนกับ เป็นข้าวตอก ก็จะมีการคิดถึงคุณครูอาจารย์ แล้วก็ยังเป็นกันละ ให้เรารับการเลี้ยงดูให้เติบโตขึ้นมา ทำให้รับการเรียนการศึกษา ความรู้ความฉลาด ก็เกิดไม่ได้ เพราะว่า พื้นฐานของปัญญา มันมีพื้นฐานจริง ต้องมีการฝึกการสอนการศึกษาโรงเรียน แม้แต่ โรงเรียนต่างกัน คนเรียนพี่น้องกันเรียนต่างกัน ก็เก่งต่างกัน แสดงว่าครูแต่โรงเรียนนั้น เขามีความรู้ความสามารถต่างกันไป นั้นโรงเรียนแพง โรงเรียนนาชาตินี้ ในฝรั่งนี้ เขาจะคัดเลือกครูชั้นดีๆมา เขาจะคิดเขาเรียนสูงกว่าโรงเรียนธรรมดา เรื่องพ่อแม่ที่ฐานะดี ก็จะให้ โรงเรียนเรียนดี จบมาแล้วไปต่อ ไปชั้นต่างๆชั้นปริญญา สามารถไปเรียนต่อ ได้ จนสูงสุด ก็เพราะครูอาจารย์แต่ละชั้นแต่ละแห่งนั้น ช่วยเหลือ ท่านเมื่อถึงวันครูแห่งชาติ ซึ่งเรียกว่า มีหลายชาติที่เขามีการทำพิธีวันครูแห่งชาติของเขากัน ก็แสดงถึง โรงเรียนนั้น เห็นคนครูบาอาจารย์ เรียกว่ากันอยู่แล้วก็ตอบแทนคน เขาได้สามารถ นั่นในที่นี้เราก็มี บุคลากร ผู้ศรัทธา เป็นพวกครูอาจารย์หลายท่านหลายคน ก็ได้พัฒนาว่า เราอยากแข่งทางโลกแล้ว ยังสนใจเรื่องทางธรรมะโม เพราะความรู้นั้น มันไปแค่หมดลม แต่ความดีในศาสนานั้น ไปถึงขั้นหมดกิเลสทีเดียว ให้รวมความว่า ผู้ธรรมธรรมนแต่ข้างในคราวนั้น ได้ยินธรรมะธรรมโม ไปเล็กไปน้อยไป ก็เป็นการคิดสกิใจ ให้เป็นขยายผล ให้เรา ได้ประโยชน์จาก ทางโลกก็ไม่ช้ำทางธรรมก็ไม่เสีย ไปที่ภาวนา ดังนั้นในโอกาสนี้ อ้างอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลที่เราทำทุกวันวันนั้น จงเป็นพระปัจจัย มีส่วนช่วยเราทั้งหลายนั้น พ้นจากทุกข์โศกโรคภัย อันตรายนานาประการ ขอจงตกความตกความแรง ด้วยอายุวันนะสุขภาสติปัญญา สามารถที่จะ ปัญหาใดให้ได้ผลด้วยดี โดยสุขานุสันคนเดิน ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติทังกรัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปเต อิติตังมติตังโรมหังอิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนโตสังกปัง ยันโทปนรโรยะตามณิโชติระโร ยะถา เทวะ ทานโรระ โร วะ เน วะ อา ราโย โลเก นะ คายโย อาวะเววะ นานาเร นาเน นัง ทามานะ เยระระ อาระ อา โน โรมา เวตันตตามโรระเม มานะระมาเอ วะนังมโนยะ อาระมานังเวระ ตารังเน นวะ นายโน อาย วะ วิโน เอ ตังสติ มะเรนยะ ภวนังยะรัง อิธมาโห เอเตนะโร ธัมมัง เทระวานะ เนนะสัมปันโน อาเวสุวินยเกตัง นาอิตาสุตปัสสยังอุตเรติ
สักกรวาวัตรัตนัง
โอสัตตอุตมังวรัง อิตังเทวามนุสสานังพุทธเตเจนะโสตินา นาสันตุกา วาสัพเพ โล กาอุปัสเมตุเต สังฆตวาธัมมรัตนัง โอสังฆอุตมังวรัง ปา ริลาภุปัสสมนัง ธัมมเตเชนะโสตินา นาสันตุปาตวาสัพเพ พยาอุปัสเมตุเต สังฆตวาสังฆรัตนังโอสังฆอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินา นาสันตุปาตวาสัพเพ โรคาอุปัสเมตุเต
ตัยะ รัตนตยาโนวาเวนะ รา
เตชะ โย คาโลคา กยเวระ
โร โรโร
วา
อา
เนกาอันตรายาปิ วินาศตุปเสสโต ชัยยสิทธิธนังลาภัง โกติภาคยังสุขังพลัง สิ ริอายุจวันโนจาโภคาวุธิจยสวา สา นาวาสาจายุจา ชีวสิทธิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสัพพมัง
วันที่
โอกาสนี้นะคะหลวงปู่ขาขออนุญาตได้อ่านธรรมลิขิตและบทประพันธ์ที่คณะศิษย์ แต่งมาถวายหลวงปู่นะคะ ครูแปดคนในชีวิต ครูคนแรกที่สอนให้เราเป็นคนดีคือคนแรกที่เราเรียกว่าแม่ ครูคนที่สองที่สอนให้เราเป็นคนเก่งคือพ่อ ครูคนที่สามที่สอนให้เราอ่านออกเขียนได้คือครูในโรงเรียน ครูคนที่สี่ที่สอนให้เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมคือเพื่อน ครูคนที่ห้าที่สอนให้เราใช้ชีวิตคู่คือคู่ครอง ครูคนที่หกที่สอนให้เรารู้จักการให้คือลูก ครูคนที่เจ็ดที่สอนให้เรารู้จักคำว่าอภัยคือศัตรู และครูคนสุดท้ายที่สอนให้เราเรียนรู้ชีวิตคือตัวเราเอง เป็นธรรมะของหลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ครูไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุดแต่ทุกอาชีพได้ดีเพราะครู และขอโอกาสได้อ่านธรรมลิขิตของหลวงปู่ประจำวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันครูแห่งชาติประกาศคุณครู ศิษย์มีความรู้เพราะครูช่วยสอน ครูเป็นบุพการีศิษย์มีกตัญญู หายากทั้งคู่เป็นผู้ดีสังคม ครูดีศิษย์ดี มีการพัฒนา ประเทศก้าวหน้าประชาชนเจริญ ครูเป็นประทีปเสริมชีพให้ศิษย์ ส่งเสริมความคิด ให้จิตมีคุณธรรม และกราบขอโอกาสได้อ่านบทประพันธ์ของคณะศิษย์เพื่อน้อมถวายองค์หลวงปู่ในวาระนี้ด้วยค่ะ ปวงศิษย์กราบประนดน้อม มโนพรักพร้อม แด่พระคุณเจ้าอาจารย์ เรียงร้อยมาลาสักการ สวนสาร หลวงปู่ผู้ประสิทธิ์ประสาท มัทุระธรรมท่วนสามารถ สร้างสิทธิ์องอาจ มิควรปล่อยการนานเนิ่น ทานศีลภาวนาดำเนิน ละโลกสรรเสริญสู่ฌานญาณสภาวะ เนื่องวันครูมงคลวาระศิษย์กราบสาธุสะ เยี่ยมยิ่งครูทางโลกและธรรมเทินคุณปราณีปราบลิปูประพันธ์ค่ะ กราบค่ะ
นะโมค่ะนะ นะโมตัส
เอาแล้ว มันเป็นคนเป็นคน
ขออนุญาตกล่าวนำถวายสังฆทานนะคะ
อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออนุญาตกล่าวนำถวายสังฆทานค่ะ อิมานิมะยังพันเต สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาถกานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย แก่เทพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติมิตรทั้งหลาย มีปู่ย่าตายาย มารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
พี่น้องทั้งหลาย อานิจจาวารัส การะ โอปาทวยธรรมิ โอมาเยตวานิรุณ เน นะโมมาสโม สาเมนะนามรัง มาริโรยามะ ทาเรวะ อามิ นานิเม
ขอเรียบร้อย